เป็นปริศนาเลยพุทธรูป ก็ป้าย บอกเส้นทางอย่างเงี้ย
ชาหอม บนดอยเรามีนะฮะ
อ๋อ พระพุทธเจ้ารูปปั้นอะไรพวกเนี้ยใหญ่
ตอนนี้เอาโครงการสร้างป่าสร้างได้เนี่ย ผลไม้ทุกอย่างที่ลงตรงนั้นต้องขายได้
ก็ทางอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทนะครับ ก็ได้ขึ้นมาสัมผัสบรรยากาศ อากาศตอนเช้านะครับ โดยเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับดอยฟ้างาม ซึ่งจัดการโดยชุมชนนะครับบ้าน สาแพะนะครับ โดยมีความร่วมมือของ ทั้งท่านพระอาจารย์นะครับท่านเจ้าอาวาสนะครับท่านหลวงพี่นะครับแล้วก็ทางกลุ่มผู้นำชุมชนของบ้านสาแพะนะครับ ในเรื่องของการจัดการแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับทะเลหมอกครับ ซึ่งเป็นอันซีนของจังหวัดลำปางเหมือนกันผมก็เพิ่งขึ้นมาครั้งแรกนะครับ ในเรื่องของการจัดการแหล่งท่องเที่ยวนะครับก็ วันนี้ก็ได้มาดูเพื่อให้ คำแนะนำแล้วก็เพื่อที่จะได้ร่วมปรึกษาหารือนะครับเป็นการจัดการท่องเที่ยวที่ผมคิดว่า มีความ เขาเรียกยังไงครับเป็นความร่วมไม้ร่วมมือเป็น ประโยชน์กับพี่น้องชุมชนจริงๆนะครับตัวนี้
ในนามของหนึ่งในแอดมินเนาะ
ครับ
หนึ่งในแอดมินแล้วก็เป็น คนในท้องถิ่น
ครับ
ที่ร่วมกันอนุรักษ์ป่าต้นน้ำ ดอยฟ้างามเกิดจากที่ ชุมชนโดยการนำของท่านพระอาจารย์เนาะท่านพระครูสันติพนารักษ์ ท่านเป็นนักอนุรักษ์ป่า แล้วก็ ดอยฟ้างามก็เกิดจากที่ผลพลอยได้ที่เราอนุรักษ์ป่าต้นน้ำ ก็เลยมีทะเลหมอกเกิดขึ้นให้ชมเนาะ แล้วก็การบริหารจัดการของชุมชนก็คือไม่มีองค์ความรู้เรื่องทางวิชาการเหมือนท่านหัวหน้าว่าเมื่อกี้ แล้วก็คือการบริหารจัดการโดยชุมชนกันเอง แล้วก็ อย่างเช่นการท่องเที่ยวเนี่ยเราก็เน้นเรื่องการอนุรักษ์ป่าการ อะไรก็ได้ที่มันไม่เบียดเบียนธรรมชาติเนี่ยอันนี้คือแนวคิดของท่านพระอาจารย์เลย
แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าตัวเนี้ย มันเป็นการจัดการท่องเที่ยวของชุมชนร่วมกับทั้ง บ้านวัดโรงเรียนบวรอย่างที่ผมบอกแหละครับว่าบ้านวัดโรงเรียนทางราชการถ้าทางราชการจะสามารถเสริมเข้ามาได้เนี่ย ก็จะเป็นภาคความร่วมมือในเรื่องของการที่ว่าวันนี้ที่มานะครับ ก็จะได้มาช่วยกันดูว่าจะได้พัฒนาอย่างไรเพราะว่าถ้า ต่อไปก็เป็นพื้นที่เตรียมประกาศอุทยานแห่งชาติอยู่แล้วนะครับตัวนี้ว่า จะจัดรูปแบบยังไงในเรื่องของการที่ จะจัดการแต่ผมคิดว่าประสบการณ์ของทาง ชุมชนแล้วก็ทางวัดเองเนี่ยก็ ทางเพจเองเนี่ยก็น่าจะ มีมากนะครับมีมากเพราะว่า เห็นว่าพัฒนาการของปัญหาก็ มีการแก้ไขมาเรื่อยๆนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับวันนี้ที่ได้มานะครับที่ได้มาเมื่อคืนก็มานอนหนึ่งคืนนะครับที่นี่ก็ถือว่า มีความสวยงาม